นั่นแหละที่เรียกว่าสิ้นสงสัย เราสิ้นสงสัย ในอากัปกิริยาที่เราลูกศิษย์ลูกหาเป็น นี่การเรียนทางด้านธรรมะ เรียนจบ มันเป็นอย่างนี้ เรียนทางด้านโลกมันเรียนไม่จบลูก เรียนจบชาตินี้ก็จบภพชาติต่อไปก็เรียนต่ออยู่อย่างนั้นไม่มีความว่าจะจบจะสิ้นแต่ถ้าเรียนจบในพุทธศาสนาจบสิ้นไม่มีคำว่า เกิดแก่เจ็บตาย จะเป็นปกติ อยู่ที่มหาปรินิพพาน ไม่มีคำว่าแก่อีกไม่มีคำว่าเจ็บอีกไม่มีคำว่าตายอีกเป็นปกติสุข อย่างนั้นสถานที่มหามงคลวัดป่าวิเศษชัยรามเนี่ยเราจำเป็นต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ดูแลอย่างดี วัดป่าห้วยดินก็เช่นเดียวกัน แต่เดี๋ยวนี้ หลวงปู่มาพิจารณาไตร่ตรอง ว่า คงจะได้ย้ายวัดหรือได้ทิ้งวัด เนื่องได้ว่า เขื่อนที่จะสร้าง50 ล้าน มันจะถึงจนศาลาหลังนี้ ลองวัดระดับน้ำดู ก็จำเป็นเพื่อคนส่วนมากเพื่อส่วนรวม เราไม่ได้ทำเพื่อเรานะ อยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ที่นี่ก็ตามอยู่ที่วัดป่าวิเศษชัยรามก็ตามหลวงปู่ไม่ได้ทำเพื่อส่วนหลวงปู่นะหลวงปู่ทำเพื่อส่วนรวม เพราะหลวงปู่ไม่เอาอะไรกับใครนะ กับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ก็ไม่เอา กับใครใดๆหลวงปู่ก็ไม่เอาบารมีหลวงปู่ก็หยุดสร้างแล้วหลวงปู่จะไปพระนิพพาน ตามเสด็จพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพาน ต้องหยุดสร้างบารมี บุญก็ไม่เอาแล้ว บาปก็ไม่เอาแล้วแต่พาลูกสร้าง เพราะยังไม่ตาย เมื่อยังไม่ตายก็ต้องทำโน่นทำนี่ดูแลรักษาพระพุทธศาสนาเท่าที่จะทำได้ ช่วยเหลือโลกช่วยเหลือสงสารเท่าที่จะทำได้ ถ้าเขื่อนนี้50 ล้านเป็นไปตาม ที่พระพุทธที่ในหลวงร.9ในสมัยที่เสด็จมาปีพ.ศ. 2523นั่น จะสมบูรณ์บริบูรณ์ตามที่พระองค์ตั้งปณิธานไว้ น้ำจะได้เยอะ บ้านหัวนาคำบ้านคำตานาบ้านท่าลาดบ้านจอมบึง อยู่ข้างล่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว พอน้ำจะเยอะเพราะเป็นต้นน้ำห้วยริน น้ำเนี่ยจะออก แซะเซาะซึมอยู่ตลอดทั้งปีนะลูกนะ แต่ถ้าขุดลึกลงไปตอนนี้ก็เหมือนที่เราเจาะน้ำเนี่ยน้ำมาจากไหนลูกลองคิดดูสิ